ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาใส่ ใส่บังลั่นพี่น้อง มาหากินทางนี้มาก่อนมื้อนี้ เพราะว่าลงทางหากินทางเฮือมัน ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันลม มันลมมันหนาว มาหาใส่บังลั่นน้ำหนองนี่นะพี่น้องเอ้ย นี่หนองนี่ ใส่บังลั่นพอได้เอียน หามีเอียนพี่น้องมาลองเบิ่งได้ บ่เคยใส่จักเทื่อยามนี่ ใส่บังลั่น นี่เด้ ดูดิน้องก็บ่ใหญ่เท่าใดดอกพี่น้องเอ้ย นี่เด้ มาใส่ลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อมาลุ้นเด้อ สิได้หรือบ่ได้ สิหมานหรือบ่หมาน นี่แหละใส่ แถวจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้มาขี่มาโค้งมายังเลยดิ ไป มื้ออื่นผู้เด้อพี่น้องเด้อเจอกัน ปัดมาจามพุ่นละ เป็นได้ใดก็ได้ มานบ่มานก็ฮู้จักมื้ออื่นพุ่นละอ่ะพี่น้อง มายามบ้านนี่ มาแต่เช้าอยู่มื้อนี้ มาแต่เช้านี่จักหน่อยมื้อนี้ หนาวพี่น้องเอ้ยหนาวหนาวหนาว หนาวเป็นหนาว แดดก็ยัง สักก็เห็นแสง <laughs> เย็นพี่น้องเอ้ย เฮ้ยไปไปยามพี่น้อง เป็นไงหมานบ่หมานกันหูจักบาทนี้แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู อึ๊บ บ่มีพี่น้องเอ้ย เบิ่งหลังนี้ดู บาดนี้เอ้ย เป็นไงน้อ มิดอิ่มซิม มาเบิ่งดูพี่น้อง เป็นไง สิมานอยู่บ่ มีอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วเห็นแล้ว ให้ดิ ดิ <laughs> ไป ยามหลังต่อไปอีกพี่น้อง เบิ่งหลังนี้ดูพี่น้อง ใส่ตื้นลองเบิ่งนี่ เป็นอะไร อุ๊บ อืม อืมมีอยู่พี่น้อง เห็นอยู่ดิ อยู่ในในหู ดิ อ่านเอา ไปมาเมื่อพี่น้อง มาเมื่อบาดนี่ พุ่นละไป สรุปผลอยู่เฮือนพุ่นละได้น้อยได้หลายก็ได้ ไปมาไป มาพี่น้องบาดนี่ มาลุ้นมึงดูบาดนี่เป็นได้ได ได้การอยู่บ่ <laughs> ลองเด้อ มาเบิ่งหลังแรกดูบาดนี่ นี่ โอ้ นั่น นั่น หนึ่งตัวเอ้ยได้การได้การ ใครเนี่ยอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เออลองนี้ดู เออสอง โอ้ตาย ตายเนาะ เออ มันคือตายหนอ <laughs> กินเหยื่อหลายบ่มันใส่เหยื่อหลาย มันบังน้อย เห็นดี อีกตัวหนึ่งเป็นสามบาทนี่ เออใครแน่อยู่พี่น้องเอ้ย บ่เคยใส่จ้ากเทื่อได้ยามนี่ เคยใส่แต่ยามฝนยามนั่นผู้ใดใส่หาเอียน ฮะดี <laughs> เฮ้ยมันก็สิตายเนาะ อ๋อ หลังนี้บาทนี่ เออโอ้โหตัวนี้ใครเนี่ยอยู่พี่น้อง โอ้ใครใหญ่เนี่ยตัวนี้งาม งาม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 รุ่นนี่ โอ้ได้การอยู่
ตายตัวหนึ่งเหรอหรือตายสอง
อืมมึงหลังนี้อึบ เออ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 โอ้ผู้ดี ผู้ดีผู้ดี โอ้ใคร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 เป็นนี่ ได้การได้การ เห็นเด้พี่น้อง ได้การอยู่พี่น้องเอ้ยพ่อได้กินอยู่เนาะ บ่เคยจักเทื่อได้พี่น้องเอ้ยไปใส่ยามนี่ ใส่บัง เห็นก็เจ้าใส่ซะดอก แล้วไปล้อมันก็นะหามันได้วะ รถได้จบเจือพี่น้อง ได้กินจบเจือ บ่ได้หลายก็ได้พอกินนี่ก็โอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ คล่องอยู่พี่น้องเอ้ยแบบนี้ แบบนี้แม้มันจังแม่น อ่านโอ้ยตัวงามได้พี่น้องเอ้ย ตัวเอียนก็ได้ งามอยู่ ที่ตัวงามๆได้การอยู่พี่น้องเอ้ย เอาเอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ครับสวัสดีครับ